ไตยที่เต็มใบนะครับความเป็นธรรมกลับคืนมานะครับมีเสรีภาพสิทธิเสรีภาพภราดรภาพนะครับในบ้านนี้เมืองนี้นะครับ ครับก็ เรียกว่าสมบูรณ์แบบทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าพระพิรุณท่านจะนี้นะครับ ท่านอาจารย์ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อนนะครับอาจารย์ <laughs> นะท่านก็อยู่ก่อนนะเดี๋ยวเชิญอาจารย์พลดขึ้นมานะฮะ ขอบคุณพี่น้องเรานะครับแม่งานนะครับท่านอาจารย์พลดเฉลิมแสนนะครับท่านมาขอบคุณพี่น้องเราขอบคุณพี่น้องแท็กซี่เราด้วยนะครับที่มาล้อมเป็นเพื่อนเรานะครับครับ เรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ นะฮะ ขอบคุณนักรบไซเบอร์ของเรานะครับ อ่ะเชิญอาจารย์ครับ
อ่าผม อยากเชิญคุณ คุณวงทัชชัยขึ้นมานี่ คุณแดงสามวา อ่าแล้วก็ท่านที่มาจากภาคใต้ อ่าครับเชิญฮะ
ครับ
เชิญมาข้างบนเวที
ท่านอาจารย์กู้ชาติเดินมาจากเมืองอทางมาจากพัทลุงนะครับ
แต่กุชาติ อ่าใช่แล้วก็
กู้ชาติรัชเขตนะครับ
อาจารย์ณัฐวุฒินะ
ห
คุณคุณ
วนทะเล
อ่าคุณนกคุณนกอ่าหัวหน้านั่นอ่ะเขาเป็นอันเป็นในคณะราษฎรฝ่ายความมั่นคงฝ่ายการขึ้นมานี่ขึ้นมาหน้าขึ้นมาดูหน้าดูตากันหน่อย
อ่า อ่า ครับ อ่า ครับ
ครับมีใครอีก
ครับ
ที่น่าจะได้กลุ่มไอ้นนกลับยังบางเขนนะบางเขนมีไหม กลุ่มคุณทรงชัยกลับหมดแล้วเหรอ อ่ามาเนี่ยเขาได้เขากำลังถ่ายเว็บอยู่เราจะได้เห็นหน้าเห็นตาว่าใครทำงานบ้างใครอยู่ตรงไหน กลุ่มบางเขนกลับหมดแล้วใช่ไหม กลุ่มห้าสิบเขตมีใครอยู่เปล่า ห้าสิบเขตมีไหม กลุ่มยี่สิบสี่ อ่ากลุ่มยี่สิบสี่มามาขึ้นมาอ่าเนี่ยมามามาขึ้นมามาเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเราจะได้อ่าได้กวาดเวฟให้ทั่วๆนิดนึง เอาเสานี้ออกดีไหมเนี่ยเสาเสาอะไรเนี่ยเสาเนี่ยมันจะกีดขวางจราจรหน่อยอ่าพี่พี่ ครับอ่านั่นแหละ คือผมอยากเริ่มต้น กับพี่น้องวันนี้พวกเราก็ได้ผ่านบททดสอบ การพิสูจน์กับการเวลาฤดูกาล ไม่ใช่ปัญหาของพวกเราเลย เพราะว่า ผมเนี่ยมาจากครอบครัวชาวนา วันที่เห็นพ่ออ้าวขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยพี่ออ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 ตัวห้าสิบเขต ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยนะขึ้นมาขึ้นมาอ่ามา จะได้ยืนกันนะครับเอาเว็บให้ให้ทั่วถึงอ่าพี่ออสก็มาก็มาซ่อนซ้อนกัน อ่าคุณรักอ่าคุณรักคุณรักมาคุณรักอ่าใช่เอาเอาอ่าใช่เอาโค้งโค้งเข้าไปคุณรักเข้ามาคุณรักเข้ามาคุณรักเข้ามา อ่าคุณรักขึ้นมาขึ้นมา คือมันจะได้เห็นว่าพวกเราทำงานกันยังไงมีกติกายังไงในการทำงาน สีขาวเหรอเอาพี่รัศรัตน์ขึ้นมาพี่รัศรัตน์ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อ่าเชิญฮะครับมันจะได้นั่นกันอ่าเชิญครับ อ่าครับก็ คือ อ่าโค้งโค้งอ่าโค้งโค้งอ่าโค้งอ่าอ่าโค้งโค้งอ่านะครับนั่นแหละขึ้นมา คือผมกลับเรียนว่า งานเนี่ยพวกเราก็ทำให้เห็น งานมันจะเดินด้วยสันติวิธีเราชูเรื่องสันติวิธีผม นำเสนอเรื่องการต่อสู้โดยเหตุผล การขับเคลื่อนเนี่ยเราจะเราจะใช้เหตุผลเป็นเสาเข็ม ที่จะค้ำยันการขับเคลื่อนของพวกเรา ไม่ว่าวันเนี้ย ท่านสุนัยจุลพงศธรท่านมาให้กำลังใจ ว่าเวทีอย่างเงี้ยมันต้องมีและต้องรักษาไว้ต้องหล่อเลี้ยงไว้ท่านอาจารย์ชินวัตร ที่ปรึกษากระทรวงคมนาคมอาจารย์ดรศิลป์ราศีเป็นผู้ใหญ่ ที่เป็นนักวิชาการมาให้ความรู้มาอยู่กับพวกเรา ผมอยากให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องที่อยู่เวทีแห่งนี้ และพี่น้องที่ชมเว็บไซต์ทั้งในประเทศและก็อยู่ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นทวีปยุโรปสแกนดิเนเวียอเมริกาแคนาดาหรือว่าญี่ปุ่นในเอเชียพวกเรา ว่าพวกผมหน้าตาอย่างเงี้ยครับ พวกเรามาทำหน้าที่ เป็นสะพานเชื่อมโยง เป็นเรียกว่าเป็นคนเปิดประตูเป็นบอยก็ว่าได้ ให้พี่น้องในประเทศของเรา ได้มาเป็นหุ้นส่วน ในการขับเคลื่อน เราใช้คำว่า สืบสานอุดมการณ์คณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าโดยคณะราษฎรสองห้าห้า คณะราษฎรสองห้าห้าเนี่ยไม่ใช่ผม ไม่ใช่คุณวง ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งแต่อยากเชิญชวนพี่น้องใครก็ตามที่ได้อ่านแถลงการ เมื่อเราอ่านแถลงการไปแล้วผมถือว่าทุกท่านเป็นคณะราษฎรสองห้าห้าห้า จะอ่านแถลงการนี้อยู่เชียงใหม่อยู่อีสานอยู่ภาคใต้ หรือว่าอยู่กรุงเทพเราก็ถือว่าทุกท่านที่ได้ร่วมอ่านแถลงการเนี่ยท่านได้เป็นคณะราษฎรสองห้าห้าห้าโดยสมบูรณ์แล้ว นั่นคือการยืนยันในการที่จะเป็นผู้สืบทอด เป็นผู้รับมรดก เป็นผู้รับ พินัยกรรมการเปลี่ยนแปลงการปกครองของบรรพชนที่ผมเรียกว่าคณะบิดาผู้เปลี่ยนแปลงการปกครอง ซึ่งเป็น ประชาชน สามัญชนสู่สามัญชนสามัญชนรุ่นก่อนแปดสิบปีกับสามเดือนนะครับเนี่ยวันเนี้ย ยี่สิบสี่กันยายนเนี่ยแปดสิบปีสามเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองไว้ การเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยยังไม่สำเร็จยังไม่เรียบร้อย ยังมีการต่อสู้ยังมีการเรียกว่ายังมีการปะทะกันทั้งความคิดมีการปะทะกันด้วยกำลัง มีการใช้กฎหมายมาจัดการรังแกคนอีกฝากฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่เหมือนกับหญ้าที่ถูกหินทับไว้ ไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพความรู้ความสามารถ ที่จะแข่งขัน ที่จะหาโอกาส หลักสากลทั่วไปใครทำงานหนักใครทำงานมากใครทุ่มเทเขาควรจะได้ เสวยสุขเขาควรจะได้ กอบโกยความสุขได้มีความสุขเต็มที่กับการได้ทุ่มเทลงทุนไปแต่บ้านเมืองของเราประตูแห่งการแข่งขันต่อสู้นั้นมันแง้มนิดเดียว มีคนน้อยกระจิตนิดเดียวที่ได้เข้าไปเสวยสุขกอบโกยประโยชน์ทุกอย่างของชาติบ้านเมือง พวกเราทำเวทีนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเปิดหน้าต่างประตูทุกบาน ให้คนในประเทศนี้ที่เป็นลูกหลานของแผ่นดินได้มีโอกาส ยืนอยู่ต่อหน้าโอกาสอย่างเท่าเทียมกันในการแข่งขันในทุกๆด้านเราเห็นอเมริกันที่เป็นผู้นำคนผิวดำพ่อเขาเป็นคนเคนยาแม่เป็นอเมริกัน วันหนึ่งเขามีศักยภาพทุ่มเทความสามารถเขาก็ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นผู้นำสูงสุดของประเทศนั้น เราหวังว่าโอกาสอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้น ในรุ่นพวกเรา กงล้อของประวัติศาสตร์จะถูกหมุนสัจจะวิวัฒนาการจะถูกเคลื่อนโดยคนรุ่นปัจจุบัน ผมอยากเชิญชวนพี่น้อง ที่ได้ชมภาพนี้ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ท่านได้โปรดมาเป็นส่วนหนึ่งของการหมุนกงล้อการเปลี่ยนแปลงนี้ร่วมกับพวกเรา พวกเราจะขับเคลื่อนด้วยความเมตตาปราณีต่อกันด้วยความมุ่งมั่นด้วยความมีเมตตาธรรมต่อกันด้วยความเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน พวกเราไม่หวังว่าจะได้ไปเสวยตำแหน่ง ผมบอกว่าผมเป็นเพียงนั่งร้าน ถ้าประชาธิปไตยเหมือนกับตึกโครงสร้างใหญ่ ที่จะรองรับทุกคนในประเทศของเราให้อยู่ในที่ที่เหมาะสม พวกเราขอเป็นเพียงนั่งร้านเมื่อก่อสร้างเสร็จพวกเราก็พร้อมที่จะย่อยสลายตัวเองออกมา เราไม่ต้องการ ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ยกเว้นว่าใครมีความเหมาะสมตรงไหนสังคมยอมรับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่พวกเราหวังว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับส่วนรวมก็คือทุกคนจะมีความสุขทุกคนจะมีความรู้สึกผ่อนคลายทุกคนจะรู้สึกว่าได้รับเกียรติยศได้มีศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ ไม่แตกต่างกันไม่ว่าจะสีเหลืองสีแดงสีเขียวไม่ว่าคุณจะชอบประชาธิปไตยหรือไม่ชอบคุณจะมีโอกาสไม่แตกต่างกันเลยในประเทศของเราในรุ่นพวกเรานี้พวกเราจะทำให้เห็น พวกเราจะกวาดทุกอุปสรรคไม่ว่ามันจะยิ่งใหญ่กว่าภูเขาเราจะยกออกไป ไม่ว่ามันจะมากหลากหลายมาเหมือนกับทะเลทั้งห้าเราจะวิทย์ให้มันแห้ง เพื่อจะผลักดันการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นแน่นอนผมกับคณะที่อยู่บนเวทีนี้ขอให้สัญญากับพี่น้องที่อยู่ทางเว็บไซต์ทั่วโลก ว่านี่คือกลุ่มคนไทยส่วนหนึ่งที่เกิดมาบนแผ่นดินนี้เป็นลูกหลานแผ่นดินนี้จะทำหน้าที่ด้วยความทรหดอดทนด้วยความมุ่งมั่นด้วยความที่จะแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาไม่เอากำลังเข้าปะทะไม่เอากำลังเข้าต่อสู้ เราหวังว่าวันหนึ่ง พี่น้องในต่างจังหวัดจะจัดเวทีขนานไปกับเราณที่สถานแห่งนี้ ทุกวันที่ยี่สิบสี่เป็นอันรู้กันโดยอัตโนมัติว่าจะมีเวทีอ่านแถลงการสืบสานอุดมการณ์คณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าโดยคณะราษฎรสอง ห้าห้า ใจความสำคัญที่พวกเราจะท่องกันก็คือ อำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศนั้นเป็นของประชาชนหรือของราษฎรทั้งหลาย ตราบใดที่อำนาจบริหารตุลาการนิติบัญญัติยังไม่มาจากประชาชนยังไม่เป็นของประชาชนเราก็ถือว่าประเทศนี้ยังไม่เป็นประชาธิปไตย ตราบใดที่ผู้นำกองทัพยังออกมาแสดงความเห็นทางการเมืองเราก็ถือว่าประเทศนี้ยังไม่เป็นประชาธิปไตย ตราบใดที่องค์กรอิสระยังมาอาละวาดฟาดฟันฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้ง เราก็ถือว่าประเทศนี้ยังไม่เป็นประชาธิปไตย ตราบใดที่ยังมีสวมาจากการสรรหาเราก็ถือว่าประเทศนี้ยังไม่เป็นประชาธิปไตยและมีอีกหลายเงื่อนไขไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยเราก็จะถือเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเหตุเป็นผลในการขับเคลื่อนให้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงเหมือนกับบรรพชนเมื่อแปดสิบปีสามเดือนที่แล้วท่านได้ตั้งหวังไว้ว่าหลักหกประการของท่านแม้วันนี้ยังไม่สำเร็จมันจะต้องเกิดขึ้นให้ได้เห็น ดวงวิญญาณพญาพหล ดวงวิญญาณนายปรีดีและคณะของท่านร้อยสองคน หากแม้นอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นไหนก็ตามขอให้ท่านได้รับรู้เถอะพวกเราขอเป็นทายาทของท่านพวกเราขอเป็นผู้รับพินัยกรรมพวกเราขอเป็นผู้รับมรดกการเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศนี้ให้เป็นประชาธิปไตยโดยสันติวิธีและขอเชิญชวนพี่น้องในประเทศของเราออกมาเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนี้นี่คือทางสายเอกนี่คือมรรควิธีที่จะลดความสูญเสียเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับชาติบ้านเมืองของเราเพราะฉะนั้นผมกับคณะ จึงมาทำหน้าที่นี้ผมหวังว่าพี่น้องเราจะให้ความกรุณาพวกเราสนับสนุนส่งเสริมตามกำลังที่ท่านจะทำได้และเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเราจะร่วมเป็นการขับเคลื่อนผมเป็นส่วนหนึ่งของคณะเราใช้คำว่าคณะผู้ประสานงานคณะราษฎร สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมขอเรียกร้องให้พี่น้องที่อยู่บนเวทีนี้ได้บอกกับตัวเองและคนอื่นๆว่าวันนี้ ท่านคือคณะราษฎร สองห้าห้าห้า และจะทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานเชิญชวนญาติมิตรมาร่วมกิจกรรมกับพวกเรามากขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลรักกันเหมือนญาติมิตรรักกันเหมือนพี่น้องยึดหลักพลาดอนภาพเป็นหัวใจในการขับเคลื่อนเป็นฟันเฟืองแก่นแกนของการเปลี่ยนแปลงประเทศของเราต่อไปวันนี้ถึงเวลาที่จะต้องปิดเวทีแห่งนี้ขอขอบคุณเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นกรมนตำรวจทหาร หรือว่าฝ่ายอื่นที่มาอยู่ในสถานที่นี้ท่านได้โปรดรับทราบความคิดของผมความคิดของเพื่อนผมคณะราษฎรสองห้าห้าว่าเราไม่ต้องการให้เกิดเพศภัยกับบ้านเมืองหรือสถาบันใดๆทั้งสิ้นเราไม่คิดจะโค่นล้มหักล้างองค์กรใด แต่พวกเราพร้อมจะร่วมมือถ้าท่านคิดว่าบ้านเมืองต้องเป็นประชาธิปไตยนี่คือภารกิจที่พวกเราจะสืบสานเหมือนกับผืนผ้าที่ถักทอยังไม่เสร็จพวกเราขอเป็นเส้นด้ายสายไหมที่จะทอผืนผ้า ประชาธิปไตยให้สมบูรณ์ในรุ่นพวกเราให้ได้วันนี้พวกเราขอขอบคุณครับวันนี้พวกเราขอปิดเวทีเพียงแค่นี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ เอาเราจับมือกันยกขึ้นอ่ายกมือขึ้นอ่าครับ ครับอ่าครับ
ในนามประชาชน
ครับ
ด้วยความรักและสัจจะที่บริสุทธิ์ จะมีชัยชนะเหนือสิ่งอื่นใด
ถ่ายรูปไว้หน่อย
ความรักของเราจะไม่เกิดจากการร้องขอ เราจะไม่โกรธแค้นต่อโชคชะตา เพราะสิ่งเหล่านั้นเอาชนะได้ด้วยการสร้างชีวิต
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอปิดเวทีครับเชิญนะ
เราจะเอาชนะความอดอยากและหิวโหยด้วยการให้ จะเอาชนะการกดขี่ข่มเหงด้วยความจริงใจ จะเอาชนะมิจฉาจิตที่มุ่ง